สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้าน Beat Bike Shop ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่น ร้าน Beat Bike Shop ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสองซอยสิบเก้า ติดกับโลตัสคลองสอง วันนี้ผมจะพามาชม ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สีน้ำเงินเท่คันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวยมากๆ เงาวับทั้งคันเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา สี่พันหกร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยครับว่ารอบๆคันของ ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้สภาพเป็นอย่างไรมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ วงล้อซี่ลวดตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะครับ ใหม่ๆ ไม่มีสนิม สภาพโคมไฟสวย ถังไม่มีรอย ไม่มีบุบ สีเดิมจากโรงงานทั้งคัน เครื่องแข็งไม่มีรอย ไม่มีแกะเดิมๆ สะอาดมากๆเลยครับ ใสจริงๆ ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้ เงาไปหมด มองตรงไหนก็เงาวับเลยนะครับ สภาพสวย เบรกหลังจะเป็นดำนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นมือลิง วงล้อหลังก็เป็นล้อเดิมนะครับ จากโรงงานซี่ลวดตรงรุ่น โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมต่อนะครับว่า ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้ ได้มีของแต่งอะไรมาบ้าง จัดสภาพมาพร้อมออกทริปเลยนะครับ เท่มากๆ ก็จะมียางนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางตัวนี้ยางเปลี่ยนใหม่ เป็นยางแบบลุยเลยนะครับ ขึ้นบก ถนนได้เลยนะครับ ลงดินได้เลย สบายมาก มาพร้อมกับท่อไทเทเนียมนะครับ ของ อาร์ เค ดี นะครับ ท่อไทเทเนียมแท้คู่แต่งครับ มาพร้อมกับโช้คหลัง วาย เอส แต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง ดับเบิลยู แปดร้อย จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังกัน เสียงเครื่อง ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ อันนี้มีการวอร์มเครื่องอยู่เสียงเครื่องจะ เร่งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อ อาร์ เค ดี ว่าจะเพาะแบบไหนไปฟังกัน สำหรับ ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ ดับเบิลยู แปดร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด สีน้ำเงิน เท่คันนี้ร้าน บี ไบค์ ช็อป ได้ตั้งราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาว เก้าพัน บาท ร้าน บี ไบค์ ช็อป โปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ลดจากหน้าป้าย หนึ่งหมื่น บาท ถึง หกหมื่น บาท ทุกคันในร้านรับประกันเครื่องระบบไฟ หนึ่ง เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บี ไบค์ ช็อป ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ